สบายดีเบิดสุขุสุขคนเนาะมือนี้มาพอกับสาวนุ่งคือเกาวมือนี่ผมมียังไลสยสนุ่งสิผ้าผีผ่านออกมาเบิงบานเมืองค่ะพี่น้องเอ้ยสนุ่งเซกอินยูทีบานซุปมาเมืองซุปมาแขวงจับปลาซังเล้ทุกคนมือนี้สิมาเบาเทิงมาเป็นยังคนล่าข่าคือกินเบียติดอันอันลับหนึ่งในอาเซียนสาเหตุหย่อยยังเป็นพออยังมือนี้ก็คือมีงา ว่านอ๋อพันษาเออวดานอ๋อพันษานี่กะสิกินเบีย์มาเบิงว่านอ๋อพันษากินเบียะโยแก้วโยแก้วเนี่ยนี่บัน,นีประเทศลาวออนี่มันมีหีสิบสองข่องสิบสี่ปีหนึ่งสิบสองเดือนแล้วการเดือนหนึ่งนิ่สนมีรอยแปดง g แต่กี่นี่หีดหีดหีดจิบสองคลองจิบซีเหมือนบอกแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่มานับบถั่วนสนุนวานอเป็นยังไงแานับบถว่วเดือนนึ่งนี่พี่น้องเอ้ยถิมมาเราซูฟังเออสนุนถีมมาเราซูฟังวะาปีหนึงนี่มันมีลอยแปดหีดลอยแปดคลองแล้วมันโมเมนต์หีดจิบสองคองจิบซีคือแต่เก่ามันดวงมันเกินไปเบิร์เดี๋ยพี่น้องได้ยังมันดวงมันเกินหีดจิบสองคลองจิบสีไปเบิ้ด ทุกอย่างเปลี่ยนไปเวิร์ดบุคอแต่กอนอันนี้อันนี้แบบว่าเบามาด้วยควบัวหน่อยนิดแต่ว่าแต่ว่าคือเรือจริงด้วทุกคนง่านแต่ละเดือนนอสมุิว่าง่านะพันซาเออเขาพันซาโมอเขาบุญปีไหมบุญสวงเฮือบุญมาสงการบุญขืนเฮือบุญหนอกเออง่ายหนอกกมเนาะแล้วก็ อีสัง้ลยนะมึงดูพันเสียเหล่านี่เรลาเมาออเวิร์ตโอ๊กฮะสะร้องไหลพัวไหลเมีย <c oughs> คือทุง,งานที่สนุกเบามากนี่คือกินเบียร์ทุง,งานเลยทุกคนเป็นยังจังซิดอันลับหนึ่งทุกคนพ่อสิเขาใจบอกทุกทุก,นะทกงนคนเล่าต้องกินเบียร์บ้างเชือนี่นะเส้นซื้อซื่อนี่พันขยะกินเอิบกันมากกินบ้างเทือบนะอมีไพ่ามากินอน่ะก,กินคนเดียว อกินแล้วก็เมาเลนหักคนเดียวเสื้อเลถึงเลขกินเบียร์บ่ถึงเลขเส้นก็กินเบียร์สาเหตุเป็นยังคนดาวจังกินเบียร์อันลับหนึ่งในอาเซียนกันยอดตัวนี้เดียวหัวฟ้าก็กินเบียร์เอาหัวไม่ก็กินเบียร์โอ๊ค่ะกินเบียร์มีเป็นกินเบียร์จีบสาวกินเบียร์โสดกินเบียร์สละดโสดกินเบียร์อุ้ยร้อยแปดอันนี้โมเมนต์โจมอันนี้มาเราสูฟัง เอวันเป็นยังประเทศลาวหรือว่าวัฒนธรรมลาวนี่เออวันวันเขาดาวันปีใหม่แต่กี้ปีใหม่วันเขาดาวเป็นปีใหม่สากลเนาะลาวเฮ่อประเทศลาวนี่เฮ่อแม่นบ่ะอ่าวันเขาดาวนี่ตะกี้นี่แต่กีข้าวเหนียนี่บู่อะไรพี่น้องเพราะว่าเด็กเขาสังคมแล้วตื่นแบบว่าเขาพวกเอ๋ยแล้วเขาพบมาพบมาพอแล้วตื่นจังสิบ่ าแถเอาว่ะบริกาว่าเป็นกินจะเรียอะไรมิหยำมีกินมีหยำมิหายมีจะเบิองแล้วสีใหายเบิองมาเพิ่เห็นยังกินกินตั้งแต่ล้างใส่บาดออกพรรษาแล้วพี่น้องจนตอนนี้เวลาจัมโมงแล้วหามุ่งแรกกินตั้งแต่ใส่บาดแล้วประมาณสิบมุ่งเสาจนหอนหามุ่งแรกยกหนึ่งแล้วก็แล้วยุกสองก็แล้วยุกสามยกสี่มามือนี่กะจีพามหาคนดังแล้มือนี้ไม่กินน้ำคนดัง เพิ่นเหตุยูทูบแล้วตอนนี้เงินเพิ่นไลฟ์ดีเดียนเพิ่นไลฟ์ดีตอนนี้เนาะในสองยูทูปเพิ่นเดียนเพิ่นไลฟ์แล้วไลฟ์พี่น้องเดียนเพิ่นไลฟ์ดีดีด้ส่วนนี้เพราะว่าเพิ่นเป็นคนดังเด้เพิ่นมีเอฟซีไลฟ์เท่ากับอยากก้อกับแซวอาชินซามาขอกินน้ำเพิ่นแล้วกันสิมะทายขี้เพิ่นน้ำมาทุกคนมาพบเพากับเพิ่นนี่เพื่นไทยนี่นี่ไทยเป็นเอฟซีเพิ่นแน่สวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องฟังหน้าพี่น้องฟังแค่อะไรพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเด้อขาพระเจ้าข้ามเพงสาวเล่าไต่ มืโอนี้กาโมไม่ยังไรอ่ะเอ๋ยนองิ่นมาลินอยู่เพื่อนน้ำน่องเนื่องจากว่าอ่าเป็นวันคู่เนี่ยแต่กาเป็นวันออกพันษาเนี่ยกระดอนนวดดอกจางไหนมาอ่ากินน้ำกันไหนมาอ่าสังสัรเล่นเล่นไปน้อยหน่แน่ตามีชุดซองของซีซีของประเพณีแล้วอ่นแหละทุกคนอันนี้เด็กคือสนุกอย่างน้ำเสนอ ไอพี่เนาะงูบาบานเมืองเห่าหนนะสาเหตุที่ว่ามันมีขาวออกมากว่าล่า,า,าวาเห่ากินเบียติดอันลับหนึ่งของอาเซียเนาะเออกระยอนตัวนี้แล้วอืมยอนมาทุกเทศก,กาลทุกงานย้อนมาคนหลาวเป็นคนมักมว้วนเนาะมักพีมักหนอกไปแซ่กับพี่หน้องไล่ยพี่น้องปองไปไปมากฮะซูกินเขาว่วมผ้ากินปลาวหวมต้อนเดือดสันต่าทคนหลับครับเขาเดี่ยวอะไรกัน กินเผาก่ลงแ้่กะฮาหนามมาลงว <laughs> ันนี้เนาะเสี่ยวเผาเดืองกินเผาเดืองว่าเอาเงินมาแต่ไซต์จ้าก,กระเดียกกะเรมากินกะกินตามงบเผนแต่พี่น้องบางคนมีหน่อยกะกินน้อยบางคนมีห้ายกะกินหลายบางคนบ่มีกะกินมันอยากกะติดกิน สำหรับคลิปสนุงมากกอนี่กับิขอโจ้เพียงท่นนี้ก็เด้อพี่น้องก็ขอขอบมุกขอบใจน้ำพี่น้ำน้องที่เขามาเบ่งคลิปสนุงเด้อฝากซ่องนิดหน่อยของสนุงนี่เด้อทุกคนคันไพอยางให้สนุงเห็ุคลิปยังกันเนะนํามาไลคและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปเหตุสนุงนี่เด้อกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจิบ่ไไรเพื่อีิบว่าลาดคลิปต่อไปสนุงเนาะเพื่อี่ไดรู้ว่าคลิปต่อไปสนุงสิมถทายคลิปมาคลิปยังให้พี่น้องเบ่งเด้อทุกคน